สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้มาพบกันสองคนอีกแล้ว
สองคนอีกแล้วนะฮะ
จริงๆจริงๆวันนี้อ่าเขาเรียกนะพี่พี่นรินทร์ต้องมาแบบฉุกเฉินนะ
จะมาเชิญเชิญเป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวฝากนะฮะตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับครับผม
ใช่ จริงๆจริงๆจริงๆวันนี้ต้องไม่ใช่พี่นรินทร์แต่พอดีว่าวันนี้
ต้องเป็นกูรูกูรูชาว
อ่ากูรูชาวเขาเขาติดติดภารกิจก็เลยต้องเป็นพี่
อ๋อครับต้องไปติดต่อหน่วยงานรัฐนะฮะอ่าวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันเนาะในประเด็นของรถตักรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ ใช่จ้ะ จ้ะ วันนี้ก็เลยจะมาเจอกับเราสองคนก็คือกูรูเฟิร์นกับกูรูนรินทร์ถูกต้องค่ะ
กูรูนรินทร์ ครับผม ฮะก็เดี๋ยวจะมาพามาพูดคุยกันเนาะ
จ้ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราแนะนำตัวสินค้าที่อยู่ด้านหลังของเราก่อนเนาะครับผมก็ตัวนี้นะฮะเป็นตัว
ได้ค่ะ
แอล จี นะครับ แปดสามหก เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
จะเพิ่มมาอีกสองตัวเพิ่มเอ็กซ์
ถูกต้องค่ะ
แอล มาอีกสองตัวนะครับ
แปดสามหกแล้วมันจะมีสองไซส์
ครับผม
ครั้งที่แล้วที่เฟิร์นไลฟ์กับพี่เอไปนะนั่นเนี่ยเป็น แปดสามหก เอ็กซ์
อ่า
เป็นรุ่นที่สำหรับเอาไว้ตักหินทราย
ครับผม
แต่รุ่นนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ก็คือพอ L ปุ๊บมันก็จะ
จะโตขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม
<laughs> ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็บอกสเปคคร่าวๆไปก่อนเลยครับคุณรู้เฟิร์น
ใช่อ่าพี่หนทางเขาบอกว่าทรงสวยมากครับ
ครับผมตัวนี้
อันนี้เป็นทรงใหม่โฉมใหม่
ทรงใหม่ทรงใหม่ครับมันก็จะมีความเป็นโค้งมนเนาะครับเป็นโค้งมน
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
ครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่า
เราเรามาบอกเกมก่อนไหม เดี๋ยว
อ่าบอกเกมก่อนก็ได้
ได้ลูกค้าจะได้ถ่ายได้เนาะ
ได้ได้เริ่มทายเลย
ได้ได้ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อนเลยอันดับแรก พอกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้ววันนี้เรามีคำถามเหมือนเดิม คำถามของเราก็คือรถ แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล คันนี้ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย
ครับผม
ขนาดบุ้งกี่กี่คิว
อ่านะฮะเป็นคำถามที่แบบว่าพื้นเลย
ถูกต้องแต่ว่าบางคนตอบบอก
นะเพราะว่าเพราะว่า
หนึ่งจุดสอง คิวอันนั้นเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ
<laughs> รุ่นเก่ารุ่นเก่า
ใช่
เพราะว่านะครับการที่เราจะซื้อรถตักเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องดูเลยคือความจุของมุกกี
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็การยกสูงนะครับว่ามันถึงที่เราจะตักใส่หรือไม่ไม่หรือเปล่าเอออะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่จ้ะ ถูกต้อง ใช่จ้ะ อย่าลืมนะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดใช้อ่ากดไลค์กดแชร์ก่อนอันดับแรกเลยแล้วทายเข้ามา
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไทยเข้ามาครับ
ถูกต้อง
แล้วเราก็จะไล่ไปทีละจุด
ทายเข้ามาเลยว่าบุ้งกีของรถ แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล คันนี้ขนาดกี่คิว
ครับผมนะ
เราให้ลูกค้าท่านละหนึ่งรางวัลจำนวนสองท่าน
ครับ
ถ้าหากว่ามีคนถูกมากกว่าสองท่านเราจะให้ทางแอดมินเขาสุ่มแจก
เป็นคนแอดมินจัดการนะฮะนี่อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวก็ ชี้ให้ดูทีละจุดก่อนนะครับผมชี้ให้ดูทีละจุดก่อนนะครับก็
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
ส่วนใหญ่นะฮะเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์เนาะระบบเกียร์
จ้ะ
เป็นตัวเดิมนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์แปดสิบเท่าไหร่แปดสิบหกแปดสิบแปดแรงม้าเทอร์โบ
แปดสิบแปดแรงค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดแปดสิบแปดแรงม้าเทอร์โบนะครับเป็นระบบเกียร์
ใช่
torque เหมือนเดิม
ถูกต้อง
สองเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะครับผมแล้วก็ขนาดล้อยางก็ยังเท่าเดิมเนาะ
ใช่จ้ะ
สิบหกทับเจ็ดสิบขอบยี่สิบนะครับล้อยางนี่ยังเท่าเดิม
ใช่ คือใครที่เคยเห็นในตัวรุ่นตัวเก่าแปดสามหกธรรมดาจริงๆทุกอย่างมันเหมือนกันหมดภายในเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปโฉมทรงด้านนอกใหม่
ครับผม ครับผม ครับผม
ขนาดบุ้งกีเปลี่ยนใหม่แล้วก็ความยาวแขนเปลี่ยนใหม่
ครับผมแล้วก็อัพสเปคมาเนาะอันดับแรกเลยคือบุ้งกีนะครับจาก
ถูกต้อง
หนึ่งจุดสอง คิวอัพเป็น
ถูกต้อง ตัวนี้กลายเป็น หนึ่งจุดห้า คิว
นี่นะฮะอันดับแรกคือบุ้งกีนะครับอัพเป็น
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งจุดห้า คิวนะครับผม
ถูกต้อง
แล้วก็ตัวที่สองนะครับนอกจากบุ้งกี่แล้วก็จะมีเรื่องของความสูงเนาะ
จ้ะ ตัวแขนตัวนี้แขนยก
ตัวแขนนะครับสามารถยกได้ถึง
ใช่ค่ะ
สี่จุดห้า เมตรนี่
ถูกต้องมากกว่าตัวเดิมอีก
ตัวเดิมจะอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรนะครับ
ใช่ตัวนี้คือ สี่จุดห้า
ครับแต่ที่เซอร์ไพรส์อะไรรู้ว่า ไม่ว่าบุ้งกี่ใหญ่ความยาวจะสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ยังเป็นราคาเดิม
ถูกต้อง
นี่นะฮะไฮไลท์เลย
ราคา ราคาตัวนี้ถามว่าเดิมไหมไม่ถึงกับเดิมมากถ้าตัวนี้แขนยาวมันจะอยู่
ครับ
หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเป็นตัว X เนี่ยมันจะ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
อ๋อนะครับก็คือเพิ่มมานิดนึงครับผมแต่ถ้าไอ้ส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยเมื่อคำนวณเงินผ่อนเงินดาวน์แล้วไม่ต่างเลยครับแทบไม่ต่างเลยนะอ่ะ
ถูกต้อง แทบไม่ต่างกันถูกต้อง
ก็ว่ากันต่อเนาะ
ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะเหมาะกับตักวัสดุที่มีน้ำหนักเบาเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังหรือจะเป็น
ใช่ ค่ะ
อ่าพืชผลที่เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆนะครับ
ถูกต้องก็คือพูดง่ายๆแหละว่าลูกค้าที่เอาไปตักของเบาเพื่อผลเกี่ยวกับการเกษตรสามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยบางท่านก็ตักยางตักข้าวตักเศษแก้วแล้วแต่ที่เขาต้องการใช้งาน
ครับผม ได้เลย อ่า เศษอ่าหรือว่าจะเป็นแบบพวกอ่าไม้นะครับไม้ที่เขาเป็นบดย่อยเอาไปทำพลังงานชีวมวลอะไรประมาณนี้ชีวมวลอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ ไม้ชิป ถูกต้อง จ้ะ
ครับก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับด้วยความจุที่ จุถึง หนึ่งจุดห้า เมตรไอ้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดห้าคิว
หนึ่งจุด ใช่
ยกได้ถึง สี่จุดห้า เมตรนะครับสามารถตักใส่ข้อเกษตร
ใช่จ้ะ
รถสิบล้อพ่วงข้อเกษตรได้เลยนะครับผม
ถูกต้องก็คือพวกเนี้ยข้อเกษตรอ่ะอ่ามันก็จะสูงประมาณประมาณสี่เมตร
อ่าไม่เกินสี่เมตร
ถูกต้องประมาณสี่เมตรคือพวกเนี้ยบุ้งกี่พวกเนี้ยหรือแขนพวกเนี้ยมันจะต้องสูงกว่าสี่เมตรเพราะว่าเวลาเขาเอื้อมไปหรือเอาไปเทเนี่ยมันจะต้องใช้ความสูงที่มากกว่า
ครับผม ใช่ ใช่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดีเซลดีเซลเอ๊ะทำไมวันนี้ลิ้นมันพัน
วันวันนี้มันเป็นยังไงอะ
ดีเซลนะครับ Direct Injection นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ คุณโอบอ กว่า คิว สอง
คิวสองยังไม่ถูก
คิวสองยังไม่ถูกอันนี้คิวสอง
คิวสองเป็นรุ่นเก่า
อะใช่แต่เป็นตัวเดิม
ครับเป็นรุ่นเก่านะครับ
ถูกต้อง คิว สอง ไม่ถูกแต่ว่ามันเป็นถูกตัวเดิม
นี่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเล่นงานเขาเรียกอะไรเข้าคำถามชวนคิดกันบ้างไหมพี่
อ่านะผมกำลังจะเข้าพอดีเลย
เขาบอกว่าคำถามชวนคิดเขาบอกว่าลูกค้าทราบไหมว่ารถตักที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้
อ่า
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักของรถคันนี้ใช้งานตักอะไร
อะไรนี่
ระหว่างหินทรายกับพืชเกษตร
นี่นะครับนี่นะเรียกได้ว่าถ้าท่านซื้อผิดเนี่ย
ชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
การทำงานเปลี่ยนไปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันจะคนละแบบเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เราก็เมื่อกี้เราก็เฉลยไปแล้วแหละว่าเหมาะกับอะไรนะครับด้วยบุ้งกี่ที่ใหญ่แขนที่ยกสูงนะครับต้องเป็นวัสดุน้ำหนักเบานะ
ใช่ จ้ะ จ้ะ
นี่อ่ะ ก็ได้เลยนะครับพิมพ์เข้ามาถ้าตักหินทรายก็กดหนึ่ง
ถูกต้อง
เนาะตักพืชผลเกษตรก็กดสองนี่นะครับอันนี้เป็นการแบบเหมือนพูดคุยกัน
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
นะพูดคุยกัน โอเคและส่วนการรับประกันนะครับเดี๋ยวพี่เฟิร์นอธิบายการรับประกันหน่อย
ได้ค่ะถ้าคือการรับประกันของรถตักของเราทุกรุ่นทุกสายจะเหมือนกันหมด
ครับผม
จะมีรับประกันสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือรับประกันหนึ่งปีหรือ สองพัน ชั่วโมงการทำงานแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ครับผม
เราจะรับประกันเกี่ยวกับตัวเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกให้ลูกค้า ถ้าหากว่าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกอะไรพวกนี้เรามีทีมช่างเดินทางฟรี
อืม ครับ นี่
บริการฟรี อะไหล่ฟรีซ่อมฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
ส่วนในส่วนของที่สองประกันส่วนที่สองปีที่สองกับปีที่สามเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วสติกเกอร์ข้างรถ ตรวจเช็คฟรีสามปี
อืม อ๋อนะฮะ
ปีที่สองกับสามเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปบริการตรวจเช็คให้ลูกค้าฟรีอีกปีละหนึ่งครั้ง
ครับผมก็คือจะมีการเข้าไปตรวจเช็คแล้วก็ตรวจดูว่าอ่าชิ้นส่วนนี้ยังร้อยเปอร์เซ็นต์ชิ้นส่วนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถูกต้อง
ชิ้นส่วนนี้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับทางช่างก็จะเสนอราคาต่อลูกค้า
ถูกต้อง เหมือนคุณเหมือนคุณหมอเหมือนคุณหมอตรวจภายในอ่ะ
อ่า ถ้าลูกค้าโอเคซ่อมเราก็ดำเนินการซ่อมให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมมีช่างอยู่ผมสั่งอะไหล่ไปซ่อมเอง
ใช่ค่ะ ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย
ก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมีทีมงานให้คำแนะนำต่างๆ
ใช่จ้ะ
แบบโอเคเลยนะนี่เรียกได้ว่า
ใช่ อย่าลืมนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ให้ ครับผม เรียกได้ว่าให้ท่านเป็นคนตัดสินใจได้เลยนะครับ
ถูกต้องคือเราไม่บังคับนะว่า
ว่าท่านจะต้องซ่อมกับศูนย์บริการไม่จำเป็นนะครับ
ถูก แล้วแต่เลยคือเรามีหน้าที่แค่ว่าเอ้ยอันนี้มันสึกแล้วนะอันนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วนะถึงเวลาเปลี่ยน
อ่าเหมือนเตือนท่านก่อนดีกว่าท่านไปเสียตอนทำงานเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับแล้ว
ดีกว่าขี่ๆไปแล้วมันมันน็อกหายไป
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในระยะรับประกันนะครับหนึ่งปีหรือ สองพัน ชั่วโมงเนี่ย
จ้ะ
เราดูแลแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ถูกต้องเรามีทีมช่างถ้าเกิดใครที่ใช้รถตักเราอยู่จะจะรู้เลยว่าเรามีทีมช่างบริการดูแลลูกค้าถึงที่บ้านเลย
นะครับ อืมนะครับผม
เป็นรถหน่วยบริการเขาเรียกว่าหลังรถนี่เป็นอ่าเหมือนคลังอะไหล่ย่อมๆอยู่ท้ายรถ
ครับผม ก็เรียกได้ว่าวิ่งดูแลลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับผมนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของการรับประกันนะครับแล้วก็บริการเสริมในส่วนของหลังการขายเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใช่จ้ะ ถูกต้องเดี๋ยวเรามาย้ำเดี๋ยวเรามาย้ำอ่าเกมกันอีกทีเนาะ
นะครับก็จะประมาณนี้ อ่าเกมของเราวันนี้นะครับให้ทายบุ้งกีนะครับ
อย่าลืมนะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วทายเข้ามาว่าบุ้งกีของรถ แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล คันนี้ขนาดกี่คิว
มีขนาดกี่คิวนะครับต้องเรียกได้ว่า มากกว่าตัวเดิมนะเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยอยู่ที่ขนาด
มากกว่า
หนึ่งจุดสอง คิวนะครับอันนี้ก็มากกว่าไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาด้วย
แล้วก็แชร์แล้วก็ถ่ายเข้ามานะครับแจกเสื้อสองรางวัลนะครับโอเค
จ้ะ
อ่ะต่อไปนะครับในส่วนของ ข้อควรระวังนะเดี๋ยวข้อควรระวัง
เขาบอกว่าเป็นข้อควรระวังในการใช้งานรถตัก
ครับผม
อันนี้ก็คือกฎเกณฑ์พวกนี้มันก็เป็นแค่คร่าวๆ
ครับผม
ที่เราจะเอามาพูดคุยกัน
นะฮะ คุณพี่อะไรบอกว่าสนใจรถตักสองคิว คุณพี่อะไร
อา
คุณพี่ส่อสินตระกูลศรี
พี่ดาบตำรวจ พัชระนัทเขาบอกว่า หนึ่งจุดห้า คิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนี่ถูกหรือเปล่าเราเราก็ไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋อโอเค ครับแล้วก็มีลูกค้าถามมาด้วยเนาะว่าสนใจสองคิว
ใช่แล้วก็มีคุณสอสินตระกูลศรีเขาบอกว่าสนใจใส่ข้อเกษตรสองคิวมาตักมันจริงๆเรามีนะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้รุ่นนั้นจะเป็นรุ่น
สอง สองคิว อ่า มีมี
แอล จี แปดสามเก้า เอ็กซ์ แอล
ครับผม
ตัวนั้นจะใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่กว่านิดนึงนะครับใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าตัวนั้นบุ้งกีจะสองคิวแล้วก็ยกสูงห้าเมตรน้ำหนักตักจะอยู่ที่สองตัน
แล้วก็ อ่านะครับ ครับผมก็
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่กว่านะครับราคาแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันเนาะ
ถูกต้อง
ครับผม
ตัวนั้นลูกค้าก็สามารถทัก inbox หรือทิ้งเบอร์ฝากเบอร์ไว้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราทางจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาติดต่อกลับไป
ได้เลยได้เลย ครับผม
เพื่อที่จะสอบถามข้อข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับผมก็นะฮะก็ประมาณนี้นะในส่วนของการเตือนเป็นไงความที่ว่ามันจะอันตรายแต่ลองเปิดดูก่อนนะ ข้อควรระวัง
อ๋ออันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นข้อควรระวังในการใช้รถตักแต่ก็คือมันก็เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่เราบอกว่าอ่าหลายๆคนเขาน่าจะทราบไปแล้วล่ะ
อืม ครับผม
เพราะอย่างอย่างอย่างข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่ารถตักเนี่ยมันก็สามารถใช้ในงานต่างระดับได้
อืม
ใช้งานต่างระดับก็หมายถึงว่ารถมันเป็นจะอยู่ในที่ลาดเอียง
ครับผม
หรือพื้นที่มันไม่เสมอกัน เวลาถอยหรือเวลาทำงานเนี่ยคือมันก็ต้องมีการเขาเรียกอะไรมันก็ต้องระวังในการใช้งานพื้นที่หน่อย
อ๋อก็คือ
เพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้รถยุบรถเอียงได้
เหมือนประมาณว่าถ้าเป็นเนินเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าต้องการที่จะ
ใช่ค่ะ
ปาดหน้าดินนะครับ
ถูกต้อง
เขาแนะนำว่าให้ทำในลักษณะของการถอยหลัง
ถูกต้องอย่าไปดันแล้วแล้ว
นะครับ อย่าไปดันลง
<laughs>
ถ้าสมมติท่านจะลงเนินอย่างเงี้ยท่านเอาหน้ารถลงอ่ะปึ๊บน้ำหนักก็จะเทมาด้านหน้า
จ้ะ อ๋อ
อ่ามันก็ทำให้แบบ บุ้งกีผลักลงไปได้ใช่แล้วพอบุ้งกีผลักไปปุ๊บมันยกไม่ขึ้นแล้ว
มันมันก็ลงไปข้างล่างอ๋อ ก็คือแนะนำว่าให้ถอยหลังในเวลาที่ลาดเอียง
ให้เดินหน้าขึ้นไปบนเนินนะครับแล้วก็กดบุ้งกีลงนะครับแล้วก็ค่อยๆถอยหลังลงมา
จ้ะ อ๋อ ก็คือเป็นที่ลาดเอียง
อันนี้คือ จะปลอดภัยกว่าและท่านสามารถ
ถูกต้องค่ะ
ปรับได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้อ๋อนะครับผม
จ้ะ
ก็ประมาณนี้นั่นเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่สอง
จ้ะ
ส่วนที่สองเนี่ยคือมันจะอธิบายยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือว่าเวลาท่านตักบุ้งกีบุ้งตักของเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นการขนย้าย
อ่าเวลาท่านจะเคลื่อนย้ายรถเนี่ยท่านอย่ายกสูง
การขนย้ายวัสดุ จ้ะ อ๋อก็คือมัน
ให้ท่านรถ
มันมีระดับอยู่ใช่ไหม
เนี่ยสมมติสมมติมือพี่เป็นบุ้งกีอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
สมมติตักของเสร็จไปละตักขึ้นมาแบบนี้ละพอเราจะถอยหลังปุ๊บให้ถอยหลังนิดเดียวก่อน
จ้ะ
พอพ้นจากสิ่งของที่เราตักเนี่ยให้รถบุ้งกีลงให้ต่ำที่สุด
ก็คือให้มันมองเห็นถูกปะ
ใช่ให้ต่ำที่สุดด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
balance ของการถ่วงน้ำหนักเนี่ย มันจะทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนี่ถ้าเรา
อ๋อก็คือแบบว่าเวลาอย่างสมมติตักขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบว่าถอยหลังมาแล้ววิ่งกันไปอีกทางนึงไม่ใช่คือถอยหลังเอามาก่อนนิดนึงแล้วก็ลดขนาดบุ้งกีลง
ใช่ลอง ครับผม
<laughs> มันเป็นยังไง
ดูแผนอยู่
อ๋อ
นะครับคือให้รถบุ้งกี่ลงมาก่อนนะครับแล้วก็ถอยหลังออกมานะครับแล้วพอเราบิดตัวไปเนี่ยรถมันก็จะไม่โอนไม่ไม่เอ็นด้วยนะครับรถมันก็จะไม่โอนไม่เอ็นด้วย
จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วพอเราจะไปใส่คอกสิบล้อหรือใส่อะไรเนี่ยเราค่อยยกขึ้นใหม่ๆนะครับก็ยกขึ้นใหม่ๆมันก็จะทำให้ปลอดภัยนะครับรถไม่โค่น
จ้ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะในส่วนของแขนเนี่ยก็จะมีการบิดเบี้ยวด้วยนี่
อ๋อก็คือน้ำหนักมันก็จะไปตามความสูงที่เราต้องการ
ใช่นะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ง่ายๆที่คนใช้รถ
จ้ะ
ต้องรู้
อ่าอันนี้มีคำถามจากทางบ้านนะคะพี่นรินทร์คือของพี่ไซไซสวยเขาบอกว่าของเหลวที่ต้องเปลี่ยนมีอะไรบ้าง
อ่าเรียกว่าต้องรู้ อ่าถามมาเลย อ่าดีมากครับพี่เป็นคำถามที่ดีนะครับขอบคุณสำหรับคำถาม
ค่ะ
<laughs> ของเหลวที่เปลี่ยนนะครับเบื้องต้นเลย
<laughs> ขอบคุณ จ้ะ
ที่เห็นเห็นกันที่ต้องต้องเปลี่ยนบ่อยที่สุดก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนเลยนะครับพอมีน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นในส่วนของการส่งกำลัง
จ้ะ
ส่งกำลังก็จะมีน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้าย
อ๋อก็คือเป็นเป็นสามอย่างนะ
ใช่น้ำมันมันจะคนละเบอร์นะน้ำมัน
จ้ะ
น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยจะเป็นคนละเบอร์
คนละอย่างถูกปะ
คนละเบอร์ใช่คนละอย่างกันนะครับ
อ๋อ
และส่วนที่สามนะครับก็คือในส่วนของน้ำมันไฮดรอลิก
จ้ะ น้ำมันไฮดรอลิก
อ่านะครับเพราะว่าเรามีกระบอกไฮดรอลิกเนาะเรามีระบบไฮดรอลิกก็จะต้องมีน้ำมันไฮดรอลิก
จ้ะ มันก็ต้องใช้น้ำมัน
ใช่ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
จ้ะ
สี่อย่างแล้ว
สี่แล้วอ่ะ
นะครับแล้วส่วนสุดท้ายนะครับ
จ้ะ
อ่าไม่มีเด็กมีแค่สี่เพราะน้ำมัน power น้ำมันไฮดรอลิกตัวเดียวกัน
อ่ะโอเคก็คือจะมีสี่สี่อย่างที่ลูกค้าต้องดูแลและต้องเปลี่ยนถ่าย
ครับผม ใช่แต่ว่า น้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมง
จ้ะ
นะครับและในส่วนของน้ำมันเกียร์กับน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย
ค่ะ
จะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่า
ถูกต้องก็คือพูดง่ายๆโอเคบ๊ายบาย
นี่ จะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่านะครับ
ก็ก็คือข้างรถเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์แปะให้
จะมีสติ๊กเกอร์บอกคุณในคู่มือก็จะมีบอกไปให้เรียบร้อยเลยนะครับและในส่วน
ถูก ถูกต้อง ใช่ค่ะคือเราก็แค่ดูชั่วโมงการทำงานให้มันตรงกับระยะเวลาที่เราต้องเปลี่ยนถ่าย
ใช่ ใช่ดูชั่วโมงการทำงานเป็นหลักนะครับอย่างสองร้อยห้าสิบชั่วโมงแรกเนี่ย
จ้ะ
ทางลูกค้าเมื่อครบกำหนดก็แจ้งโทรแจ้งมานะครับทางทีมช่างก็จะไปจัดการให้พอจัดการเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ เรามีทีมช่างเดินทางไปดูแล
เขาก็จะบอกเลยว่ารอบต่อไปห้าร้อยชั่วโมงเนี่ยลูกค้าต้องดูแลในส่วนไหนบ้าง
ถูกต้องให้เตรียมไว้เลยพูดง่ายๆ
นะครับ เตรียมไว้เลยนะครับอย่างห้าร้อยชั่วโมงอาจจะต้องมีในส่วนของ
ใช่ค่ะ
น้ำมันเกียร์ไหมน้ำมันเฟืองท้ายไหมไฮดรอลิกไหมอะไรเงี้ยครับทีมช่างเขาจะบอกลูกค้าไปเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเรียกได้ว่าดูแลกันไปทีละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบชั่วโมง
ถูกต้องค่ะ
นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
จ้ะ อย่าลืมนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเพราะว่าเรามีกิจกรรมร่วมสนุกกันว่ารถ
ครับ นี่ ครับ
แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล คันนี้บุ้งกี่ขนาดกี่คิว
อืมง่ายๆเลย
แล้วใครที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นหลักเลย
ครับผม
แล้วช่องทางการติดต่อของเราหน่อยนะพี่เนาะ
ใช่
ช่องทางการติดต่อของเราที่ลูกค้าบางคนก็สงสัยว่า จะติดต่อเราได้ช่องทางไหนบ้าง
อืม
ช่องทางที่หนึ่งเลยก็คือสิ่งที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ก็คือที่ Facebook
ครับเป็นเพจของเราครับ
ใช่ค่ะเป็นเพจ Facebook พิมพ์เข้ามาได้เลยว่ารถตักแชมป์
นี่อ่ะ
ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางของ ไลน์ ช่องทางที่สามก็จะเป็นของอ่าอีเมล
ครับผม
ไทยอ่าแชมป์ไทย ดอท คอม
ฮะ
แล้วก็ช่องทางที่สี่ตอนนี้ที่เราแยกช่องแล้วคือเป็น YouTube
ครับ
YouTube ตอนนี้ก็คือลูกค้าสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่ารถตักแชมป์
ครับผม
ในนั้นจะมีวิดีโอการทำงานมีวิดีโอการส่งมอบรถหรือแม้แต่เคล็ดลับพารวยแล้วล่าสุดที่เขาทำไปก็คือจะเป็นการดูแลรถเบื้องต้น
นี่ โอ้โหอันนี้ดีมากนะครับคุณพี่คุณพี่สายสวยเนี่ย
ถูกต้อง
สามารถเข้าไปดูได้นะครับในนั้นจะบอกละเอียดเลย
ถูกต้องนี่เลยพอแนะนำพี่สายสวยเลยว่าสามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้
ครับ
ในนั้นนะมันจะมีบอกได้เลยว่าเป็นการดูแลรถตักเบื้องต้นมีอะไรบ้าง
นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้สึกจะอยู่นครสวรรค์ด้วยเนี่ย
พี่สายสวยนี่เหรอพี่
คุณพี่สายสวย
อ๋อปากน้ำโพด้านหลังเขาลงท้ายด้วยปากน้ำโพ
เข้ามาดู เข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะพี่นะ
สามารถมาที่เราได้เลย
ของโรงงานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่เส้นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับก่อนถึงแยกเลี่ยงเมือง
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับถ้ามาจากพิษณุโลกนะแต่ถ้าออกมาจากตัวเมืองนครสวรรค์ก็เลยเลี่ยงเมืองมานิดนึงประมาณ
จ้ะ ค่ะ
สี่ห้าโล
จ้ะ
นะครับเส้นบึงน้ำใสนะ
ก็คือแถวนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านบึงน้ำใส
ใช่ใช่
ก็คือถ้าเกิดขี่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าธงแชมป์เห็นรถตักรถโฟล์คลิฟต์รถแทรกเตอร์จอดอยู่เยอะๆเลยที่โรงงานใหญ่ๆเลย
อ่า ใช่นะครับ
ค่ะ
หรือท่านใดอยากจะไปดูที่สำนักงานใหญ่แต่สำนักงานใหญ่เราจะมีรถโชว์น้อยนะครับ
จ้ะ
เนื่องจากมันอยู่ในบริเวณในตลาดนะครับ
คือพื้นที่มันจะคับแคบกว่าที่นี่หน่อย
ครับ ถ้าใครอยากไปคุยเงื่อนไขไปคุยที่นั่นได้นะครับก็คือจะอยู่ติดกับโรงแรมพาราดิโซ
ค่ะ ได้ ค่ะ
นะครับผม
หรือถ้าใครบอกว่าไม่ได้ซื้อแต่ขี่ผ่านอยากซื้อขนมมาฝากก็ได้นะ
อ่านี่
แวะฝากก่อนได้เลย
ครับคุณดอนแก้วจาถามว่าสนใจครับสนใจเป็นรุ่นไหนครับพี่
พี่ดอนพี่ดอนเอาไปตักอะไรพี่เป็นหินทรายหรือเป็นวัสดุเกษตร
เออ เนาะจะได้อธิบายถูก
ใช่เพราะรถตักเนี่ยเราบอกก่อนว่ามันจะมีสองประเภทที่การใช้งาน
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ประเภทแรกเลยมันเป็นจะเป็นไซส์ที่แขนมาตรฐานก็คือไซส์ที่เขาไปตักหินทรายกัน
ครับผม
คือรุ่นนั้นน่ะมันจะรับอ่าขนาดบุ้งกี่มันจะเล็กลงหน่อยแขนสั้นลงหน่อยเพราะว่ามันเอาไปตักของหนัก
อ่า ครับ ใช่ก็คือมวลของทราย สมมติทรายหนึ่งกำมือเนี่ยกับข้าวหนึ่งกำมือเนี่ยคือมวลต่างกันแล้ว
จ้ะ ถูกต้องเพราะว่าปริมาณไง
เพราะฉะนั้น ตัวรถมันก็จะต้อง
<laughs> ต่างกัน
ทำมาให้รับแล้วก็เหมาะสมนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้มีกันบ้านสองคนแล้วคือพี่สอศิลป์กับคุณดอนเนี่ยเดี๋ยวเตรียม
ใช่
inbox เข้าไปให้ข้อมูล
ได้ค่ะถ้าหากว่าสนใจยังไงสามารถทิ้งเบอร์ไว้หรือ
นะครับ
inbox เข้าไปในเพจของเราได้เลย
ได้เลยได้เลยคุณโอสองสี่ตอบมาว่าคิวครึ่งได้นะ
ค่ะ
ได้นะ
คิวครึ่งเหรอ
คิวครึ่งคิวครึ่ง
คิวก็ก็คือ หนึ่งจุดห้า ได้แหละ
ก็หนึ่งจุดห้าแหละนะครับนี่ก็ร่วมสนุกกันมาได้นะครับวันนี้แจกเสื้อสองตัวนะทายเข้ามาว่ารถตักรุ่น
<laughs> ใช่ค่ะ
แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะฮะบุ้งกี่มีขนาดกี่คิวนะครับผมนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ชวนลูกค้าพูดเล่นกันไปก่อนเนาะก่อนจะถึงเรื่องสุดท้ายเลยเหรอ
ได้ได้ เรื่องสุดท้ายครับผมอ่ะพี่ดอนครับก็คือรุ่นที่พวกเราไลฟ์สดกันอยู่
ใช่ พี่ดอนบอกว่ารุ่นเกษตรเกษตรครับ
อ๋อเป็นเกษตร คือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวเริ่มต้นเนาะเป็นตัวเริ่มต้นของเกษตรนะครับตักได้สูง
รุ่นนี้เลย ใช่
สี่จุดห้า เมตร
จ้ะ
บุ้งกี่ขนาด หนึ่งจุดห้า คิวนะครับตักใส่ข้อเกษตรได้
ค่ะ ถูกต้อง
เหมาะกับงานที่ตักต่อวันอยู่ประมาณ สามถึงห้า พ่วง
จ้ะ
ผมว่า สามถึงห้า พ่วงรุ่นรุ่นนี้เอาอยู่
ค่ะ
อยู่ไหม อยู่นะ
ถ้าเกินกว่านี้ก็ได้นะพี่เพราะลูกค้าที่ใช้มากกว่านี้ก็มีเยอะแยะเลย
ได้ดู มีเยอะนะครับแต่ถ้าให้เหมาะสมกับกำลังเครื่องยนต์กับกำลังคนเนี่ย
ใช่
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่โอเคนะครับเหมาะสำหรับรุ่นเริ่มต้น
เพราะว่ารุ่นรุ่นที่ตักเกษตรจริงๆของเราอ่ะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพูดว่าไซส์เล็กสุดสำหรับพืชเกษตรก็คือจะเป็นตัวนี้
ใช่ ครับผม
จริงๆของเราไซส์พืชเกษตรเรามีถึงสี่รุ่น
สี่รุ่นนะครับ
อันนี้คือเล็กสุดนอกนั้นก็จะเป็นรุ่นพี่โตขึ้นไปอีก
อ่า โตขึ้นอีกก็คือ
ใช่
กินตอนเด็กๆมีนมกิน
มีตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> มีตั้งแต่ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า คิวขยับขึ้นมาก็เป็นสองคิว
ครับ สองคิวนะครับ
แล้วก็สองจุดสาม คิวแล้วก็ใหญ่สุดพี่ใหญ่เลยทางด้านหลังก็คือ
ครับ
สามจุดสอง
สามจุดสองคิวนะครับ
สองสามจุดสอง คิว
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์หกสูบเลยนะครับเหมาะกับโรงสีขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าใครเป็นร้าน เอส เอ็ม อี นะครับเริ่มต้นนะครับมีการรับซื้อมีการ
ค่ะ
ขายปลีกขายส่งอะไรเงี้ยก็รุ่นนี้โอเคเลยนะครับหกแสนแปดหมื่นแปดพัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกเนาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
ถ้ากรณีที่ซื้อเงินสดทางเรามีนะมีมีคำถามพอดีเลย
อ่า
เขาบอกของของพี่กังฟูครับผมเขาบอกว่าถ้าจัดสดมีส่วนลดมีของแถมไหม
อ่า
ก็คือเราบอกว่าถ้าหากว่ารถพวกนี้ถ้าเราซื้อลูกค้าซื้อเป็นเงินสดหนึ่งเลยคือเรามีส่วนลดให้
ครับผม
ส่วนรถตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ่าครับผม
แล้วแต่ทางทางอ่าลูกค้าไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่เซลล์เขา
ครับ
แล้วของแถมเนี่ยของแถมเราก็จะมีของแถมเพราะรถตักมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเนาะ
อ่ามันก็จะเป็น
ก็จะมีเสื้อลังเครื่องมือ
เป็นอะไรที่มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงรักษาเกี่ยวกับตัวรถได้นะครับผม
อะไรพวกนี้พื้นฐาน ถูกต้องใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
แล้วที่สำคัญเลยนะรุ่นพวกนี้รถตักของเราเนี่ยเราสามารถจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
นี่ ครับผมแล้วแล้วบอกได้เลยนะของแถมเราเนี่ยอย่างเสื้อเนี่ย
จ้ะ
คือเอาไปคุยได้เลยนะ
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าใส่เสื้อขายปุ๋ยไปเดินห้างไม่อายเลยบอกโอ้สั่งรถปุ๋ยเป็นคันรถเป็นแสน
ใช่อายเขา ใช่ได้เสื้อมาแบบนี้
นี่ก็เลยบอกว่า ถ้าท่านใส่เสื้อแชมป์ไปเดินห้างท่านไม่ต้องอายนะท่านซื้อรถราคาเจ็ดแสนแปดแสนนี่นะขิงได้
ใช่ค่ะ <laughs> เสื้อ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 เราไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้ขาย
ใช่
นะครับเป็นเสื้อแถมพรีเมียมนะครับผมนี่
<laughs> เสื้อเสื้อตัวนี้เป็นของแถมพรีเมียมนะไม่ได้ว่าแบบกะโหลกกะลานะอะไรเงี้ย
นี่เป็นไง นี่นะฮะ
สามารถเดินเดินห้างได้อย่างที่พี่ว่าแหละ
เออครับผมอ่า
มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเรื่องสุดท้ายกันหน่อย
อ่าเรื่องสุดท้ายครับผม
ได้จ้ะ
เรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์และข้อความเตือนของรถ
นี่นะครับ
เอาที่เรามีเขาบอกว่าที่เรามีเนี่ยก็คืออ่าตรงนี้เอาจุดแรกก่อนไหม
อ่ะ
จุดแรกตรงพี่ก่อนก็ได้อะ
อ๋อก็คือไอ้ตัวนี้เลยใช่ไหมตัวเตือนตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวกล้องซูมแป๊บนึง
ไอตัวติ๊กเกอร์เหลืองๆได้ค่ะ
อ่ะ คือวันนี้เราจะพามาดูสัญญาณเตือนสติกเกอร์นะครับที่มันแปะอยู่กับตามรถตามอะไรแบบนี้นะฮะว่า
จ้ะ บางอ่าไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นๆเขามีหรือเปล่า
อ่า
แต่คือจริงๆมันควรจะมี
ครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเตือนตรงนี้ก่อน
แต่เตือนตรงนี้ก่อน
นี่นะฮะ อันนี้แปะอยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับก็คือจากรูปนะ
จากรูปใช่จ้ะ
จากรูปง่ายๆเลยคือ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเวลาถอยหลังมีคนยืนอยู่ด้านหลังรถเนี่ยให้ระวังเครื่องจักร
ให้ นี่นะครับก็คือ
ให้เป็นระยะห่างแหละให้ถอยห่างๆ
อ่า ก็ไม่รู้นะว่าจะเห็นสติกเกอร์ก่อนหรือเห็นรถก่อน
ใช่
ต้องบอกเลยว่ารถนี่คือเหลืองเด่น
ตัวมันใหญ่กว่า
เหลืองเด่นเป็นสง่ามากนะครับ
ถ้าหากเอาพูดกันตามภาษาชาวบ้านนะรถคันเบลเลอร์ถ้ามึงไม่ถอยก็เรื่องของมึง
<laughs> นะฮะแต่คือตามกฎหมาย
แต่จริงๆมันต้องมีมันต้องมี
มันต้องมีนะครับคือเป็นสติกเกอร์เตือนนะครับนี่นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองนี่อันที่สอง อันนี้ผมผมแปลให้
อันที่สองอันนี้คืออะไรเอาไว้
ระวังระวัง
ระวังฟันหักอะ
ระวังดีดปลายคางนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวลักษณะเปิด
อ๋อ ใช่มันจะคือจะงัดขึ้นก็คือระวังระวังฟันหักนะ
นี่ นี่ระวังนี้นะมันจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นี่
ถูกต้อง
เพราะมันเป็นต้องบอกก่อนว่าคือของแชมป์รุ่นเนี้ย มันจะเป็นโช้คนะครับคือมันจะดีดมากนะครับเราเลยต้องระวังนะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือมีป้ายเตือนว่าระวังมันดีด
ระวังมันดีดปลายคาง
เวลาเปิดก็ยืนห่างๆหน่อย
แค่นี้เองนะครับนี่ก็โชว์เครื่องมาในตัวนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโชว์เครื่องในตัวแปดสิบแปดแรงม้าเทอร์โบนะครับ
เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ
สี่สูบนี่ อ่ะประมาณนี้ ของอันละของอันละที่ที่เป็นสติกเกอร์เตือน
อ่าพี่กังฟูบอกว่ามีแอร์หรือพัดลมคะตัวนี้ที่มากับรถเลยในตู้แอร์ตัวไอตู้ในตู้รถตัวนี้มันจะเป็นพัดลม
อ่า
คือเราจะไม่ได้ติดตั้งแอร์มาเลย ตัวนี้เป็นพัดลมในตู้แต่ถ้าลูกค้าที่สนใจจะติดตั้งแอร์เพิ่มสามารถติดตั้งได้จะอยู่ที่
ติดตั้งได้
สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับผมนี่อ่ะต่อไปจุดที่สอง
จ้ะ
นี่จุดที่สองก็คือจะเป็นจุดของบริเวณลำกลางอ่ากลางตัวรถนะครับ
จ้ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นจุดจุดตรงนี้ เขาบอกว่าให้ระวังอันตรายเวลาเลี้ยวระวังไอ้จุดไอ้ตรงเนี้ยมันจะหนีบ
อืมนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเอวเอวอ่อน
ครับเพราะว่าจุดรถตักเนี่ยจุดบังคับเลี้ยวมันอยู่ตรงกลางนะครับบางที
จ้ะ
มีคนนะครับมีเจ้าหน้าที่หรือมี อะไรอ่ะมีเด็กหรือมีอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมาเข้ามาดูมาเล่นนะครับก็ให้ระวัง
จ้ะ แต่ถ้าด้วยความเป็นจริงรถติดอยู่ก็คงไม่มีใครเข้าไปยืนแล้วเนาะ
อย่าไม่มีใครเข้ามายืนครับขณะทำงาน
แต่ก็คือมันต้องเป็นป้ายเตือนว่าตรงเนี้ยมันจริงๆมันไม่มีใครเข้าไปหรอกแต่ว่าคือมันต้องเป็นป้ายเตือนว่าไอ้ตรงจุดตรงเนี้ยมันสามารถเป็นอันตรายได้มันหนีบได้นะ
ใช่นะครับ ครับผมหนีบได้แล้วก็ต้องให้เว้นระยะห่างนะให้เว้นระยะห่างนะครับนี่ก็จะมีป้ายเตือนแปะอยู่
ขาดครึ่งเลยนะ ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
นะครับนี่
สติกเกอร์คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้
นี่ประมาณนี้คือสี่ทั้งหมดสี่
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ระวังก็คือจะมีสองส่วนหลักๆก็คือส่วนของ
จ้ะ ด้านท้ายรถ
ด้านท้ายตัวรถนะครับแล้วก็ส่วนของตรงกลางนะครับที่มันมีการเคลื่อนไหวเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ ใช่ค่ะ
นี่ประมาณนี้
ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้
ให้ดูชม
ใครมีอ่าลูกค้าท่านไหนมีคำถามอะไรอีกเข้ามาอีกไหมคะ พี่อามอนมะนาวหวานบอก หนึ่งจุดสอง คิว
หนึ่งจุดสองคิวเป็นรุ่นเก่าครับพี่
ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะคะพี่อามอนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ
รุ่นใหม่จะเป็น
ตัวนี้จะใหญ่กว่า
หนึ่งจุดห้า คิวครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหมอันนี้ซิปเฉย
<laughs> บอกเลย บอกเลย เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายเข้ามาพี่แจกเสื้อนะ อ่ะนี่ให้ดูกันเต็มๆนะครับ
พี่อมรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บุ้งกี่จะเลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ารถ
รถเพิ่งมาลง
เพิ่งเพิ่งลงแล้วก็ประกอบเสร็จกันใหม่ๆแล้วไม่ได้ยังไม่ได้ล้างนะ
ใช่
นี่ สี่จุดห้า เมตรที่สลักนะครับ
จ้ะ
ที่สลักคือตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดู
เอื้อมเอื้อมถึงปะ
นี่ชี้อย่างนี้เลยนี่
ใช้ใช้ใช้เงาเอา
สลักคือตรงนี้นะครับ สลักคือตรงนี้นะครับผมคือตรงส่วนเนี้ยวัดตรงส่วนเนี้ยจากเนี้ยถึงพื้นนะครับ
จ้ะถึงพื้นปูนนี่เลยนะ
สี่จุดห้าเมตรสี่จุดห้าเมตรนะครับ
สี่จุดห้าเมตรใช่ค่ะ
การเป็นส่วนที่รถเราสามารถเทได้นะครับนี่
จ้ะ
นะประมาณนี้
อ่าพี่พี่เอามาเขาทำใหม่ หนึ่งจุดห้า
อ่านี่ต้องอย่างนี้พี่ <laughs> กด
ต้องต้องอย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ต้องอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูแอดมินว่าแอดมินเนี่ยจะสุ่มแจกให้กับใครเพราะมีลูกค้าทายถูกมาหลายท่านแล้วนะ
อ่า ครับผม กดไลค์กดแชร์กัน
ใช่ค่ะแต่สิ่งสำคัญเลยถึงใครที่ทายถูกมาแต่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์นี่ทางแอดมินเขาก็ต้องขออนุญาตตัดสิทธิ์ลูกค้าก่อน
อันนี้แปล อ่าไม่เป็นไรครับขอให้กดไลค์กดแชร์กันนะ
ใช่เพราะว่าเราจะให้สิทธิ์ลูกค้าที่สามารถทำตามกติกาของเราได้ก่อนก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายคำถามเข้ามาอ่าทายคำตอบเข้ามา
ครับผม เดี๋ยวก็พาดูรถหน่อย
เราให้ดูรอบๆรถสักรอบนึงเพราะว่าให้เวลาสักหนึ่งนาทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเฉลยกันแล้ว
ครับผม นี่ตรงส่วนท้ายก็จะเป็นตัวลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ
เตือนก็ติดสองข้างนะไม่ได้ติดข้างเดียวนะข้างนี้ก็มีนะ
เปิดได้สองข้างเลย
ครับผม นี่นี่ก็จะเป็นเตือนของระบบลมนะครับระบบลมก็คือต้อง มีการปล่อยน้ำนะครับแล้วตัวนี้เราแถมจุกมาด้วยนะ
มีจุ๊บให้ด้วย
ไว้สำหรับต่อสายเป่าลมนะครับเป่ากรองอากาศเป่าอะไรได้
แค่แค่เป่าลมได้แต่ไม่ใช่ถึงขนาดเอาไปเติมลมได้งั้นไม่ไหวนะ
ครับอันนี้คือแบบแค่แบบ เป่ากรองอากาศเนาะทำมาแบบเป่ากรองอากาศเป่าเป่าภายในห้องโดยสารอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ารู้สึกตัวปืนกับสายลมก็ลูกค้าซื้อเนาะ
เอาไว้ทำความสะอาด ค่ะ ซื้อเอง
<laughs> นะฮะนี่อ่ะมีติดมาให้เลยนะครับ
จ้ะ
นี่ติดมาให้เลยนะครับหรือท่านใดจะไปใส่แต่ลมก็ใส่แบบนี้ได้นะ
เล่นเปิดตรงนี้ในถังลมเลยนะ
อ่าเอาไว้เอาไว้แบบกล่าวทักทายกันอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนรถรถสิบล้อนะ
นะครับ ใช่ใช่
สิบล้อก็จะมีรหัสลับของเขานะ
ใช่ครับ นี่นะฮะ จะมีสติกเกอร์เตือนนะครับอีกหนึ่งจุดตรงนี้
ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลย
นี่ สองฝั่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โน่นแล้วก็มีข้างบนด้วยโน่น
ข้างบนโน่น จะมีใครพี่เลนไหมแต่ก็ไม่แน่นะบางทีบางทียกสูงเพราะบางคนประมาทไงพี่
นี่ <laughs> คือหลักๆคือให้ระวังระวังอะไรทับแล้วก็ระวัง
ถูกต้องระวังบุ้งกี่ด้านบนมันหล่นใส่
ใช่แล้วก็ระวังระวังกระแทกระวังถอยชนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น
ถูกต้องคือไอ้คำเตือนด้านบนอ่ะคือมันสามสาวสำคัญเลยนะแต่จริงๆถ้าคนประมาทก็มีนะพี่
ครับผม
คือเวลารถที่เขายกบุ้งกี่สูงแบบนี้คือจริงๆเราไม่ควรเข้าไปยืนใต้มัน
ใช่บาง
เพราะพวกนี้มันเป็นระบบไฮดรอลิกเนี่ยบางทีมันอาจจะมีผิดพลาดบ้าง
เออถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นหินเป็นอะไรเงี้ยเนาะถ้ามีตกค้างอยู่ในบุ้งกี่อะไรเงี้ย
ถูกต้อง ล่วงแน่ๆใช่ค่ะ
มันอาจจะหล่นลงมาได้นะ เรียกได้ว่าถ้าขณะทำงานเนี่ยให้อยู่ระยะห่างเรียกได้ว่าเหมือนไอ้ตัวเนี้ยเป็นเชื้อโควิด
จ้ะ
อย่างน้อย สองถึงสาม เมตรแล้วกัน
ห่างๆหน่อย
เนาะ ง่ายๆหน่อย distancing นิดนึง
<laughs> ตัวเบลเลอร์เบล่าไม่กลัวกันแล้วแต่เนาะ
ครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเฟิร์นเฉลยหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมาเฉลยให้ ก็รถตัก แอล จี แปดสามหก เอ็กซ์ แอล คันนี้ของเราบุ้งกี่ใหญ่ขนาด หนึ่งจุดห้า คิวค่ะ
อืมนะครับเรียกว่าใหญ่จุกๆไปเลย
ยินดีกับลูกค้าที่ตอบถูกและทำตามกติกาด้วย มีลูกค้าทายถูกหลายท่านแหละ
ครับ
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะไปทำการอ่าสุ่มนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนเป็นผู้โชคดี
ครับ ครับผม
เดี๋ยวแอดมินเนี่ยเขาจะทำการทักกลับไปเพื่อที่จะขอที่อยู่จัดส่งเสื้อไปให้ลูกค้า
ครับผม
แล้วที่สำคัญสิ่งที่เราจะส่งไปเราจะส่งให้ฟรีลูกค้ารอรับอย่างเดียว
เออ
ไม่มีเก็บเงินปลายทางใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่ต้องจ่ายนะ
ถูกต้อง
<laughs> หรือถ้าจะติ๊บคนส่งกันแล้วแต่สะดวกนะโอเค
<laughs> ก็คือเดี๋ยวไม่ใช่ถึงว่ามาจากซับทวีเก็บเงินสามร้อยอย่างเงี้ยไม่มีนะ
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่มีเก็บเงินปลายทาง
ไม่มีนะของเราของเราไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
แต่ถ้าจะเป็นการสั่งซื้ออะไรหรืออะไรเงี้ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อให้โอนก่อน
ถูกต้อง
นะครับนี่แต่ถ้าเป็นของรางวัลจากการไลฟ์สดเนี่ยไม่มีเก็บเพิ่มนะ
จ้ะ เจ้าของรางวัลที่มาจากไลฟ์สดเจ้าของเล็กของน้อยของใหญ่คือเราไม่มีเก็บค่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับผมถือได้ว่าท่านมาช่วยเราทำการ
เราส่งให้ลูกค้าฟรี
พี อาร์
ถูกต้องเหมือนมาร่วมสนุกด้วยกัน
ทำการโฆษณา ครับผม
ถือว่าเป็นการตอบแทนค่าเสียเวลาที่มายืนก็เลยนะมายืนดูเรา
เราโม้
มาดูเรามามาร่วมสนุกกับเราแบบนี้
<laughs> โอเคอ่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวฝากอีกสักครั้งนะครับท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะครับสำหรับการซื้อรถตักเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะครับรถตักแชมป์นะครับผมแล้วก็สาขาตัวเนี้ยก็มี
ค่ะ
ให้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายตามภาคต่างๆนะครับ
จ้ะ ค่ะ
หรือจะเป็นสาขาจากสำนักงานใหญ่ก็จะมีที่ชุมแพนะครับ
ก็คือสาขาที่เริ่มไปเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือที่จะมีอำเภอชุมแพขอนแก่นค่ะ
ครับอยู่ที่ภาคอีสานเนาะ ชุมแพขอนแก่นนะครับมีรถทุกรุ่นนะครับ
จ้ะ
เหมือนสำนักงานใหญ่เลยนะครับผม
ถูกต้อง หรือถ้าใครสะดวกภาคกลางก็มาหาเราที่นครสวรรค์ที่อำเภอเมืองที่นี่ได้
ครับมาเที่ยวเมืองสี่แควกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแห่มังกร
ใช่ค่ะ ไปด้วยมังกร
นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะพาไปพักผ่อนที่บึงบอระเพ็ด
<laughs> ถูกต้องแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปกินปลาใช่ไหม
โอเค กินไผ่อีกป่าลงเดือป่าลำโพงอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมกูรูใบเฟิร์นนะครับ และกูรูนลินนะครับสลับกันซะแล้ว
จ้ะ
ต้องขอขอบคุณแล้วขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ